และสถาบันที่หาตังค์เลี้ยงตัวเองกับสถาบันที่มีรัฐสนับสนุนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะสามารถทำให้คุณภาพการศึกษาของเยาวชนไทยเนี่ยเท่าเทียมกันหรือเปล่า
ครับ
อืม
ดูจากงานวิจัยเดิมๆด้วยแล้วก็ดูจากวิจัยอันนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
ของรัฐโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่มหาวิทยาลัยที่ตั้งมานานเนี่ย
ครับ
มีค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงกว่า
อืม
ถ้าดูจากงานวิจัยนะคะ
ร้านเขาร้านใหญ่
ขายเพียงไข่เจียว
รับทรัพย์ทุกวัน
และรับรางวัล
เขาสอนนักเรียน
เปิดเป็นโรงเรียนโรงเรียนสอนการเจียวไข่
แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
ฉันต้องรับมาปริญญาทางไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้เวลาคุยความจริงผ่านงานวิจัยดีๆกับวาไรตี้ thesis ครับกับผมพลพฤษ เรืองจรัสและรองศาสตราจารย์ดร.ภัคพลอนุฤทธิ์ครับ วันนี้พูดถึงระบบการศึกษาไทยหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าการศึกษาเอกชนกับรัฐ คู่ขนานกันไปใครดีกว่ากันใครเด่นกว่ากันระบบบริหารจัดการเป็นยังไงงบประมาณที่ได้นั้นจะทำให้ระบบการศึกษานั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างถ้าคุยเรื่องการศึกษานี่ต้องสำคัญนะอาจารย์
ครับ หลายคนคิดว่าง่ายนะฮะในการตั้งสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งโดยเฉพาะอุดมศึกษามหาวิทยาลัยนะครับจริงๆแล้วก็เหมือนกับโรงพยาบาลหรือหน่วยงานหลายๆแห่งที่เป็นวิชาชีพแล้วต้องมีการประเมินตรวจสอบ
ครับ ครับ
นะฮะบางคนอาจจะไม่ทราบว่าน่าจะบริหารจัดการง่าย
อืม
มาลงทุนไปปั๊บคุ้มหรือเปล่า
ครับ
คุ้มกับผู้ลงทุนไหม
อืม
การศึกษามันใช่ธุรกิจจริงหรือไม่
อืม
นะครับและเอาพุทที่ได้ บุคลากรที่ผลิตขึ้นมาใช่ตามที่หวังไว้ไหม
ครับวันนี้ผมมีงานวิจัยดีๆชิ้นหนึ่งนะครับการศึกษาเปรียบเทียบต้นทุนและผลตอบแทนการลงทุนทางการศึกษาและคุณภาพการศึกษาระหว่างสถาบันอุดมศึกษารัฐและเอกชนครับของดร.เฉลิมพรเย็นเยือกคุยกันเรื่องนี้ดูรายละเอียดนะครับเปรียบเทียบให้เห็นอุดมศึกษาของรัฐกับเอกชนเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ ครับผมอยู่กับผลงานวิจัยการเปรียบเทียบต้นทุนและผลตอบแทนการลงทุนทางการศึกษาและคุณภาพการศึกษาระหว่างสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและเอกชนครับเจ้าของผลงานอยู่กับผมครับดร.เฉลิมพรเย็นเยียครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์เล่าให้ฟัง
ะ
จุดเริ่มต้นของวิธีคิดในการทำ thesis ชิ้นนี้
จุดเริ่มต้นก็คืออยากจบค่ะ จริงๆแล้วอยากจบแล้วจริงๆด้วย <laughs> ความที่เราอยู่ในวงการศึกษา
ครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะทำอะไรที่มันใกล้ๆตัว ตอนนั้นยังไม่เป็นเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องของขั้นพื้นฐานก่อน
อืม
อ่า
จะทำเรื่องคุณภาพการศึกษาในขั้นพื้นฐานก่อนแล้วนี่ไปหาข้อมูลมาจนเสร็จจนหมดแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่ตัวเอง
อืม
อืม
เพราะตัวเองทำของอุดมศึกษาค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยต้องเปลี่ยน ซึ่งตอนนั้นหาจน1 2 3นี่เขียนไปสัก
จริงๆต่อให้เป็นอุดมศึกษาผมก็มีเยอะนะหมายถึงว่าไปจับเรื่องที่มันละเอียดนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องที่คุณภาพอะไรเงี้ยฮะแต่ผมดูเรื่องนี้น่าสนใจเปรียบเทียบต้นทุนและผลตอบแทนจากการลงทุน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
คือผมว่าส่วนมากเนี่ยคนไม่ทราบว่าธุรกิจการศึกษาคืออะไรหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าการศึกษาคือธุรกิจหรือไม่
ใช
อืม
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
่
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
ครับอาจารย์จะบอกอะไรตอนนั้นที่คิด
จะบอกว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยเอกชน เพราะตัวเองเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยเอกชน
ครับ
มันมีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณในการลงทุน
อืม
เยอะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการลงทุนทางการศึกษา
ครับ
ครับ
นะคะในส่วนที่ออกมาจากตัวมหาวิทยาลัยออกมาจากตัวสถาบันเอง
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเสียเปรียบตรงที่ว่าแต่ของมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราต้องหาตังค์เองส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
มาเลี้ยงตัว
อืม
ใช่
เองค่ะทีนี้ในส่วนที่เราหาตังค์เองเนี่ยหาตังค์เองได้กับในส่วนที่อีกสถาบันของรัฐเนี่ยเขามีรัฐ
ครับ
support สนับสนุน และสถาบันที่หาตังค์เลี้ยงตัวเองกับสถาบันที่มีรัฐสนับสนุนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะสามารถทำให้คุณภาพการศึกษาของเยาวชนไทยเนี่ยเท่าเทียมกันหรือเปล่า
ครับ
อืม
เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง IQ EQ อะไรต่างๆนานาเนี่ยเท่ากันไหม
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
คำถามนี้เลยฮะขออยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
เถียงกันถกเถียงกันมากครับรัฐดีกว่าเอกชนเอกชนดีกว่ารัฐหรือว่าดีต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ อ๋อ ดีต่างกันยังไงโอ้ยอันนี้
เห็นเขามาเกทับกันเยอะไงฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รัฐดีกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้เอกชนดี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 ไม่เท่าหรอกเอ๊ะเราฟันธงงานได้เลยไหมหรือว่าดีต่างกันยังไงอะครับ
ค่ะ
ผลงานมันบอกอะไรอย่างนั้น
ผลงานก็บอกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเกรงใจจังเลยถ้าจะพูดไปในส่วนของรัฐเนี่ย
ครับ
แต่บอกก่อนว่าของรัฐเราเนี่ยไม่นับราชภัฏ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เอาเป็นราชภัฏเป็นกลุ่มตัวอย่างด้วยดังนั้นผลที่ออกมาเนี่ยในส่วนของต้นทุนที่เปรียบเทียบคุณภาพการศึกษาที่เกิดจากการที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย
อืม
ใกล้เคียงกัน
อืม
อืม
ใกล้เคียงกัน
ครับ
น่าชื่นใจนะเพราะเราเนี่ยในส่วนของเอกชนเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ครับ ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย จากก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยมีข้อน่าสังเกตตรงที่ว่ามหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นมานานๆเนี่ยจะมีงบประมาณในการลงทุนดำเนินการเนี่ยสูง
ครับ
อืม
น่าแปลกใจไหมคะ
ก็จริงๆเขามีศิษย์เก่าด้วยนี่ฮะ
ค่ะ
สมาคมศิษย์เก่าเอยอะไรเอยคือเขามีสังคมแหละ
ค่ะ ค่ะ
สังคมศิษย์เก่าชุมชนของเขาเด็กจบไปก็
ค่ะ
ไปทำงานกับรุ่นพี่
ค่ะ
รุ่นพี่ก็ สามารถระดมทุนอะไรให้ได้อย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ คืออย่างนี้ค่ะงบดำเนินการเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเงินเดือน
อืม
อืม
เรื่องของ บุคลากร
ครับ
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมหาวิทยาลัยที่เก่าแล้วก็มีการจ้างบุคลากรนาน
อืม
นั่นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่จะไปลงทุนตรงนี้ เยอะ
อืม
ดังนั้นทำให้ค่าใช้จ่ายต่อหัวของเด็กเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วยแต่มันไปเยอะตรงค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของผลค่าเงินเดือนอะไร
ครับ
ครับ
พวกนี้
อืม
แต่ว่า คุณภาพการศึกษาที่ออกมาเนี่ยมันใกล้กัน
ครับ
ครับ
ค่ะในขณะที่มหาลัยเอกชนบางแห่งเนี่ยเพิ่งเริ่มตั้งแต่พอเปรียบเทียบคุณภาพการศึกษาที่ออกมาตามเกณฑ์มาตรฐานของสกอ.แล้วเนี่ยเท่ากันใกล้
ครับ
ครับ
เคียงกัน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าต้นทุนของการผลิตนักศึกษาหนึ่งคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยการเปรียบเทียบเรื่องของเงินเดือนคนมาสอนถ้าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายคนมาสอน
ใช่ค่ะ
เป็นต้นทุนตัวหนึ่งกับเปรียบเทียบระหว่างเอกชนกับรัฐเนี่ยมองว่าเอกชนเนี่ยต่ำกว่าแต่คุณภาพการศึกษาเท่ากัน
ใช่ ค่ะ ออกมาแล้วเท่ากันค่ะอันนี้เป็นไปตามผลการวิจัย
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
คือคนส่วนมากจะบอกไงฮะตามความเข้าใจทั่วไปนะฮะเรามองมุมมองก็ผมไม่ใช่อาจารย์หรืออะไร
ค่ะ
เรื่องการสอนหนังสือน่าจะเอาคนที่แก่พรรษาไงเขาสอนมาเยอะชั่วโมงบินเยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้มอเอกชนโดยเฉพาะมอเอกชนที่ตั้งใหม่
ค่ะ
นะฮะเฮ้ยจะสอนสู้ได้เหรออาจารย์ไม่น่าจะมีประสบการณ์ในการสอนหรือถ่ายทอดเท่ากันจริงหรือไม่ฮะตรงนี้ครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ ถ้าบอกว่าความอาวุโสของอาจารย์ใช่ไหมคะไม่ได้เป็นตัวบอกความมีคุณภาพการศึกษาเลย
ครับ อืม
อืม
ขอพูดอย่างนี้ <laughs> นะคะ
ครับ
อืม
เพราะจากประสบการณ์ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยก็ได้เรียนทั้งอาจารย์ที่เป็นเพิ่งจบมาใหม่ๆเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หนุ่มหล่อใหม่ๆก็มี
ครับ ครับ
อืม
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่แบบอยู่มานานจนเกษียณก็มี
ครับ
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 แต่จากที่ไปเรียนเนี่ยวิธีถ่ายทอดของสองท่านเนี่ยด้วยความที่มันยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหมคะบางทีมันก็เลยอาจจะมีบางอย่างที่มัน ไม่ต่อกัน
อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ครับ
เด็กบ่นกันเยอะมากในฐานะที่อยู่ในส่วนของสถาบันการศึกษานะคะก็จะมีเหมือนกันอาจารย์ที่เด็กจบใหม่ๆแล้วสอนไม่รู้เรื่องมีไหมมีแต่ในขณะเดียวกันอาจารย์ที่จบมานานแล้ว
ครับ อืม ครับ
สอนไม่รู้เรื่องมีไหมมี
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยเราวัดตามเกณฑ์ที่ออกมาตามสกอนะคะสว7มาตรฐานนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีมาตรฐานอื่นๆด้วย
ครับ
ที่จะวัดได้ค่ะ
ครับ
อืม
คือก่อนอื่นจะต้องบอกครับว่าปกติแล้วสถาบันการศึกษาจะต้องถูกประเมิน
ใช่ค่ะ
จากหน่วยงานนะครับคือสกอสำนักงาน
ใช่ค่ะ
มาตรฐาน
มาตรฐานสถาบัน
อุดมศึกษา
มาตรฐาน
อุดมศึกษาค่ะใช่ค่ะ
อุดมศึกษานะครับ ซึ่งจะต้องประเมินนะฮะแล้วเขาจะมีการแรงให้คะแนนเปรียบเทียบกันได้นะครับว่าดีไม่ดีแค่ไหนอันนี้เป็นกฎนะครับเป็นกฎอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ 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 มีการกำหนดตัวบ่งชี้ในแต่ละมาตรฐานด้วยค่ะซึ่งตรงนี้แบบเป็นอะไรที่
ครับ
ไม่เข้าใจมากวิธีการ กำหนดกฎเกณฑ์ของตัวบ่งชี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่สอดคล้องกับ แต่ละสถาบันเท่าใดนักนะคะ
ครับ
อืมหมายถึงว่าวิธีการประเมินเป็นวิธีการประเมินกลางแต่
ครับ
ใช่ค่ะ
ในรายละเอียดของแต่ละสถาบันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตอบสนองด้วย
คือใช่ค่ะแต่ว่าเป็นตัวบ่งชี้ตัวเดียวกันแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะวัดแต่ละที่นี่มันไม่ตอบสนองกันอย่างที่ท่านว่านะคะ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเอามาตรฐานอย่างนี้มาวัดกับระบบการศึกษาที่กำลังพัฒนาไปไกลนี่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะอันนี้
ผมก็เคยได้ดูมาบ้างนะครับตัวบ่งชี้ต่างๆซึ่งก็
ค่ะ
คือเขาใช้มาตรฐานเดียวกันอย่างเช่นบางตัวบอกว่ามีนวัตกรรม
ใช่
หรือมีความคิดสร้างสรรค์
ใช่
นะฮะตรงนี้ผมก็กลับมามองดูว่าเช่นท่าผีเสื้ออย่างเงี้ยนะฮะคือ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> สร้างสรรค์คือจะต้องผีเสื้อตัวเหลืองอย่างเงี้ยฮะผีเสื้อตัวชมพู
ใช่ ค่ะ
ผีเสื้อสายรุ้งอย่างงี้มาฮะ
ใช่
ว่าย <laughs> ขยับปีกสองข้างอะไรมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ป่ะคือตรงนี้ก็จะไม่ประยุกต์ไม่ได้ไงฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันประยุกต์ไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องไหว้ท่าต่างๆให้ถูกต้องก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ถามว่าต้องให้ถึงกับนักศึกษาคิดท่าไหว้ขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยก็จะทำให้คณะนั้นสมมติอาจารย์สอนดีมากนะครับเคยเป็นแชมป์มาก่อนกลับจะได้คะแนนน้อยไง
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
ใช่จริงค่ะจริง
ครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาลงรายละเอียดนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบ ข้อมูลทางสถิติข้อมูลทางการวิจัยจริงๆเดี๋ยวให้เห็นภาพนะครับสถาบันของรัฐกับเอกชนไม่ได้แตกต่างจริงๆเดี๋ยวดูภาพช่วงหน้าครับ
ดูจากงานวิจัยเดิมๆด้วยแล้วก็ดูจากวิจัยอันนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
ของรัฐโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่มหาวิทยาลัยที่ตั้งมานานเนี่ย
ครับ
มีค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงกว่า
ปริญญาทางไข่เจียว
อืม
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว ทางไข่เจียว
วางลงบนเตารอไฟให้ร้อน
แม้สิ่งนั้นจะนิดเดียว
ครับกลับมาคุยความจริงผ่านงานวิจัยดีๆกับ วาไรตี้ thesis ครับวันนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าสถาบันของรัฐอุดมศึกษาของรัฐกับเอกชนนั้น ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของต้นทุนเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของตัวเลข การลงทุนลงไปกับผลที่ตอบแทนกลับมานั้นเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับผมอยู่กับงานวิจัยของดรเฉลิมพรเย็นเยือกที่เราลงรายละเอียดแล้ว
ค่ะ
อยากให้อาจารย์เปรียบเทียบให้ดูผลของการศึกษาที่ให้เห็นภาพของคุณภาพของนักศึกษาแต่ละคณะออกมา
ค่ะ
ของรัฐเอกชนเหมือนหรือต่างกันยังไง
ก็ถ้าพูดถึงตัวคุณภาพเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้ตัวบ่งชี้เกณฑ์ของสกอค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นตัวบังคับอยู่แล้วว่าทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าจะของรัฐเอกชนเนี่ยจะต้องทำให้ผ่านตรงนี้
ครับ อืม
ทีนี้พอเอามาเปรียบเทียบกับเรื่องของต้นทุนที่เราลงไปเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้แตกต่างเลย
อืม
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัวบ่งชี้ด้านคุณภาพการศึกษาเท่าเหมือนกันก็ตามนะแต่ว่าเงินที่ลงไปเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
ครับ
แต่คุณภาพออกมาเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่
ค่ะ
ผมฟังจากที่อาจารย์พูดเรื่องงานวิจัยผมกำลังคิดในฐานะของคนไทยว่าวันนี้ค่านิยมเรื่องของการยึดถือสถาบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเรียนที่นี่ต้องเก่งกว่าที่นู่นหรือได้ความรู้องค์ความรู้มากกว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะองค์ความรู้ที่จะได้จากการศึกษามันไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
มันเกี่ยวกับคณาจารย์ที่สอนระบบการศึกษาที่สอนมากกว่า
ใช่ค่ะ
งานวิจัยมันจะอนุมานแบบนั้นได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดจะเจาะลงไปเลยว่ามหาวิทยาลัย แบ่งเป็นกลุ่มคณะ
ครับ
นะคะแบ่งเป็นกลุ่มคณะของมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ในส่วนของรัฐกับเอกชนในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในส่วนของรัฐกับเอกชนในส่วนวิทยาศาสตร์สุขภาพของรัฐกับเอกชนเนี่ย
ครับ อืม อืม
ปรากฏว่าถึงแม้จะมีอัตราเปรียบเทียบจำนวนการลงทุนที่ลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีบางส่วนที่มันแตกต่างกันอย่างเช่นของวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยของรัฐจะลงไปเยอะหน่อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามออกมาเนี่ยถ้าวัดตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของสกอแล้วเนี่ยใกล้เคียงกัน
อืม
ครับ
ผลออกมานี่ใกล้เคียงกันอย่าง
อืม
ครับ
มากเลยแต่อย่างไรก็ตามนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่มันเรื่องอื่นด้วย
อืม
ครับ
อย่างเช่นว่าเอาไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ได้เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนไหมจบวิทยาศาสตร์สุขภาพมาจบวิทยาศาสตร์การแพทย์มาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อืม ครับ
ให้สังคมได้จริงหรือเปล่า
ใช่เท่าที่
ครับ
ค่ะ
ทราบเนี่ยตัวบ่งชี้ทั้งหลายในการวัดประเมินสิ่งที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ประเมินกระบวนการของอาจารย์การสอนนักศึกษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่กระบวนการหลังจากจบไปแล้วเนี่ยรู้สึกจะมีแค่ตัวเดียวก็คือว่าไปขอให้นายจ้างคอมเมนต์มาว่าทำงานแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับแทนที่จะไปดูต่อเลยอีกปีหนึ่งในเด็กแต่ละคน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่
คือทำงานร่วมกับ ผู้ว่าจ้างไปเลย
ใช่ค่ะใช่
นะฮะสำรวจตรงนั้นไปเลย
ค่ะ
ผมว่าตรงนั้นน้อยมาก
ครับ
น้อยน้อย
อาจารย์ในงานวิจัยมันบอกไหมฮะว่าการศึกษาของรัฐในคณะแบบนี้ในเอกชนแบบนี้ไอ้นี่ดูเอกชนจะมีภาษีดีกว่ารัฐจะดีกว่าในคณะแบบนี้มีลักษณะงานวิจัยผลออกมาแบบนี้ไหม
ค่ะ ผลออกมาเนี่ยถ้าเปรียบขนาดนั้นแล้วว่าในส่วนของแต่ละด้านแต่ละด้านอันไหนดีกว่ากันเนี่ย ของเอกชนเนี่ยจะได้เครดิตในส่วนของมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ากลุ่มตัวอย่างของเราในส่วนของเอกชนเนี่ยจะมีจำนวนเยอะกว่า
ครับ
ของรัฐด้วย
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อายุการตั้งใหม่เนี่ยอายุของมหาวิทยาลัยเอกชนจะเสียเปรียบตรงที่ว่า อายุน้อยกว่า
ครับ
อืม
และจำนวนนักศึกษาก็น้อยกว่าจะแบ่งเป็น3อันค่ะแบ่งตามคณะแบ่งตาม
ครับ
ระยะเวลาการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็แบ่งตาม
อืม
จำนวนนักศึกษา
ครับ
ค่ะ
อืม
ได้เก็บจากมหาลัยเอกชนที่เก่าแก่ไหมฮะ
เก็บค่ะเก็บค่ะเฉพาะในเขตกรุงเทพนะคะเฉพาะในเขตกรุงเทพ
ที่ ครับ ที่สอนบริหารธุรกิจนะฮะ
เอ่อ
มอที่เก่าแก่เลย
ทุกคณะเลยค่ะในส่วนของมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ในส่วนของวิทยาศาสตร์สุขภาพในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ
ก็เก็บด้วยอืม ครับ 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 ครับเพราะถ้าเกิดพูดกับกลุ่มที่เขาไม่ได้รังเกียจรังงอนนะฮะห่วงเรื่องของยี่ห้อเรื่องแบรนด์เขาจะบอกว่าถ้าเป็นบริหารธุรกิจโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีมหาลัยใหม่ๆอาจารย์รุ่นใหม่เอกชนอาจจะดีกว่าโอ้แต่ถ้าเกิดวิทยาศาสตร์วิศวะแน่นอนเลยต้องมอรัฐ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะใช่อันนี้ปัญหาที่เจอเนี่ย
ครับ
เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับมอเอกชน
ครับ
ตอนที่ทำจดหมายเพื่อที่จะไปขอจำนวนเงินเนี่ย ให้ท่านอาจารย์ให้ท่านลองเดาสิคะว่าได้มาหรือเปล่า
อืม
มาถึงของงบประมาณ
ยาก
ใช่ค่ะขอจำนวนเงินตัวเลขการลงทุนขอจำนวนเงินเดือน
ตรง อ๋อ อ๋อ ขอข้อมูลนะครับ
ขอข้อมูล
ค่อนข้างยากค่อนข้างยาก
ยากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
อืม
ยากเลยทีเดียว
ครับ
ตอนแรกแล้วก็ได้มาไม่ตรงกัน
อืม
อันนี้คือข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ
ข้อมูลที่เราได้จากสถาบันกับข้อมูลที่ทางสถาบันแจ้งไปที่สกอในการที่จะทำ
ครับ
QA
ครับ
ครับ
ไม่ตรงกัน
อื
ครับ
ม
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาตอนแรกแบบ
ครับ
ข้อมูลจะเอายังไงจะเอาในส่วนที่จะเอามาจากสถาบันหรือว่าจะเอามาจาก
ที่แจ้งไป
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์ผมมองอันหนึ่งเนี่ยพอจะเห็นภาพคือว่า
ค่ะ
ต้นทุนของการผลิตบัณฑิตออกมา
ค่ะ
ในแต่ละสถาบันรัฐกับเอกชนเนี่ยจริงๆถ้าเปรียบเทียบต่อหัวบวกทุกอย่างกลับกันไปของรัฐเองก็ไม่ได้ถูกกว่าเอกชน
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะโดยเฉพาะถ้าจะดูจากงานวิจัยเดิมๆด้วยแล้วก็ดูจากวิจัยอันนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
ของรัฐโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่มหาวิทยาลัยที่ตั้งมานานเนี่ย
ครับ
มีค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงกว่า
อืม
ถ้าดูจากงานวิจัยนะคะหลายงานวิจัยเลยปรากฏผลแบบนี้ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เพราะว่า
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปลงที่ตัวงบดำเนินการเยอะซึ่งงบดำเนินการของเราก็คือค่าเสี่ยงเงินเดือนค่า
อืม
ครับ
ตอบแทนบุคลากรต่างๆนานา
ครับ อืม
เพราะบุคลากรเนี่ยไม่ใช่สายอาจารย์อย่างเดียวค่ะ
ครับ
บุคลากรมีสายสนับสนุน
สนับสนุน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็มาจากเงิน ถ้าเป็นของรัฐก็มาจากงบประมาณแผ่นดิน
อืม
ซึ่งงบประมาณแผ่นดินเนี่ยจะให้ของภาครัฐในระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็สักประมาณ 20% โดยเซซว่าสมัยนั้นนะคะ
อืม ครับ
ตอนที่ทำเล่มนี้ประมาณ 20% แต่ของเรานี่ต้องหาเองหมดเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นความเชื่อว่าไปเรียนสถาบันของรัฐจ่ายเงินน้อย
ค่ะ
ค่าเทอมถูกกว่า
ค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าเงินส่วนต่างคือเป็นเงินของภาษีที่เข้าไปแอบสอบเข้าไปดูแล
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่จบสถาบันของรัฐเองต้องตระหนักเหมือนกัน
ต้องตระหนักตรงนี้ด้วย
ว่าตัวเลขในการผลิตคุณอาจจะสูงกว่ามหาลัยเอกชนด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะใช่พอมาคำนวณต่อหัวแล้วเนี่ยถ้าไปดูคำนวณต่อหัวจะเห็นเลยค่ะว่าของรัฐที่ตั้งมานานเนี่ยจากงานวิจัยเนี่ยจะมีจำนวนค่าใช้จ่ายต่อหัวเยอะกว่า
ครับ
ครับ
เยอะกว่า
อาจารย์นี่ผมสงสัยเลยว่าแต่ถ้าสถาบันของรัฐที่พยายามจะออกจากระบบ
ค่ะ
ไม่รับเงินภาษีไม่รับเงินงบประมาณออกมาบริหารจัดการเองแต่ถ้าออกมาแล้วสู้กับสถาบันของเอกชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของการแข่งขันมันจะออกหน้าตายังไง
ตอนนั้นเอกชนก็น่าจะ มีปัญหาเหมือนกันค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือความมีชื่อเสียงของภาครัฐเขาได้อยู่
อืม
ยี่ห้อยี่ห้อของมอถ้ามอรัฐเขากล้าที่จะออกมานะฮะ
แล้ว ได้ ใช่ค่ะใช่เขาได้ยี่ห้อไปแล้วได้แบรนด์นะ
ครับ
อืม
ภาษาบริหารก็จะได้แบรนด์ไปแล้วคนก็ยังติดแบรนด์นั้นอยู่และยิ่งเขาออกมาทำบริหารจัดการตัวเองแต่อย่างไรก็ตามภาครัฐเนี่ยพอออกมาบริหารตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
จากความที่ ขอโทษนะคะไม่ได้หาตังค์ใช้เองมานาน
อืม
เพราะว่า
ครับ
รับตังค์จากงบประมาณแผ่นดินอย่างเดียว
ครับ
ครับ
นะคะมันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการที่จะมาบริหารเงินที่ต้องหาด้วยตัวเองเนี่ย
อืม
อาจจะตรงนี้เขาอาจจะด้อยกว่าของภาคเอกชนไปหน่อย
ครับ learning curve นะฮะประสบการณ์ในการบริหารเนี่ยต่างกันมั้งครับ
ค่ะ
อืม
เอกชนก็ต้องบริหารในทุกแบบบริษัท
ค่ะใช่ใช่
อะนะฮะ ในขณะที่รัฐเองก็เหมือนกับหน่วยงานรัฐนะฮะเ
อืม
ใช่ค่ะ
พราะฉะนั้นผมว่าด้วยบุคลากรนะฮะเขาอาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
know how หรือประสบการณ์ในตรงนั้นเท่ากัน
ครับ
อืม
อาจารย์ถ้าผมคิดย้อนกลับไปเมื่อบอกว่าต้นทุนของการผลิตของภาครัฐเนี่ยสูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าออกจากระบบมา
ค่ะ
ต้นทุนก็ยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสะท้อนกลับไปหาผู้เรียนนักศึกษาเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ เท่าเดิมค่ะเท่าเดิมค่ะท่านเพราะว่า ค่าตอบแทนบุคลากรเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปดูในงานวิจัยแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูง
ครับ อืม
เป็นรายจ่ายที่สูงค่าตอบแทนบุคลากรเพราะถึงแม้ว่าออกนอกระบบปุ๊บ
ครับ อืม
ทีมบริหารก็ทีมนี้ใครจะยอมให้หักเงินใครจะยอมให้ลดเงินตรงนี้ลงไป
อืม อืม เพราะฉะนั้นต้นทุนที่มันเป็นต้นทุน fixed cost ต้นทุนหลักต้นทุนคงที่เนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันเท่าเดิมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เท่าเดิมอยู่แล้วแล้วไม่มีเงินสนับสนุนภาครัฐเข้ามามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่จบนะคะเพราะว่าถ้าต้องออกมาทำงานบริหารด้วยหาตังค์เองด้วย
อืม
ครับ
รับเงินเดือนเท่านี้ยังทำอยู่ไหม
อืม อืม
อาจจะไม่ละอาจจะต้อง
เขา <coughs> ก็ถ้าผู้มีประสบการณ์หน่อยนะฮะก็คงจะย้ายไปอยู่มอเอกชน
ค่ะ <laughs> อันนี้พูด เหมือนเข้าข้างดอย
แต่คาดผมเดาเอานะครับผมเดาเอา
ครับเพราะฉะนั้นภาพของโครงสร้างการศึกษามันก็จะเริ่มเปลี่ยนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าออกมาอยู่ในนอกระบบมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
น่าจะต้องเปลี่ยนค่ะแต่เอกชนจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราหาตังค์เลี้ยงตัวเองมาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าความเป็นแบรนด์ความมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เท่าเขา
ครับ
ครับ
ไม่เท่าแน่นอนแต่ถ้าพูดถึงทางด้าน
อืม
วิชาการแล้วเนี่ยถ้าพูดตรงไปตรงมาแล้วในส่วนของเอกชนเนี่ยก็อาจจะด้อยกว่านิดนึงด้อยกว่านิดนึงการได้รับการยอมรับจากสังคมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ด้อยกว่านะคะ
เป็นเรื่องของการถูกยอมรับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องของคุณภาพการศึกษาต้องแยกแยะ
ค่ะใช่ค่ะไม่
เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยครับถ้าผมมองในมุมผู้บริโภคนะฮะ
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ได้ทราบเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วคำว่าคุณภาพคืออะไร
ค่ะ
นะฮะมหาวิทยาลัยจะต้องมีตัวกำหนดดูคุณภาพการสอนนะฮะแล้วก็ดูการทำงานวิจัยต่างๆนานา
ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะครับซึ่งผู้ปกครองไม่ได้ทราบตรงนี้เขา
อืม
ค่ะ
ทราบแต่เพียงว่ามหาลัยนี้ชื่อดัง
อืม
ใช่
ก็น่าจะดีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วสมมติแล้วเขาไม่ดูเป็นรายคณะด้วยเขาดูชื่อโดยรวมเลยถูกไหมครับไม่ได้เหมือนต่างประเทศที่ว่าปกติแล้วอ๋อถ้ามนี้จะคณะนี้จะดังเพราะมี
ใช่ใช่ ใช่
อืม
งานวิจัยเยอะอาจารย์เก่งๆเยอะ
ค่ะ
อืม
แต่ในคนไทยเนี่ยส่วนมากจะดูภาพรวม
ใช่ค่ะ
ยี่ห้อนี้ดีสุดทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนเวลาพอเด็กจบไปปุ๊บเด็กไปสมัครงานคำแรกที่โดนถามก็คือว่าจบที่ไหน
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะพอเราจบมเอกชนแล้วก็เสียงเบาๆหน่อยแต่ถ้าเป็นเอกชนชั้นนำก็จะเสียงดังหน่อยแต่ถ้าจบของรัฐเนี่ยก็จะเสียงดังเลยทีเดียว
อืม ครับ
ครับ
อืม
นะคะ
อันนี้คือความรู้สึกและความเชื่อของสังคมไทยว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าดูจากคุณภาพการศึกษาที่ถูกวัดโดยมาตรฐานเดียวกันแล้วไม่มีความต่าง
ใช่ค่ะ เดียวกันค่ะ ใช่ค่ะไม่มีความต่างค่ะ
ครับ ครับผมนี่คือเรื่องราวตอนแรกนะครับของระบบการศึกษาที่เปรียบเทียบสถาบันอุดมศึกษาของรัฐและเอกชนคุณภาพไม่ต่างนะครับต่างเรื่องความเชื่อแล้วก็สิ่งที่คิดในสังคมไทยครับตอนหน้ากลับมาเราจะถอดเปลือกลงรายละเอียดให้มากกว่านี้ให้เห็นถึงภาพที่ชัดเจนระบบการศึกษาไทยทั้งเอกชนกับรัฐไม่ต่างแต่ต่างด้วยต้นทุนครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เฉลิมพรนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลในเบื้องต้นในสัปดาห์หน้าเราคุยกันต่อครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือวาไรตี้
ขอบพระคุณค่ะ
thesis นะครับคุยความจริงผ่านงานวิจัยดีๆกับ วาไรตี้ thesis เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะตอนนี้ธุรกิจที่กำลังเบ่งบานเลยธุรกิจมือปืนรับจ้างทำ
วิทยานิพนธ์
วิทยานิพนธ์ แม้กระทั่ง thesis แม้กระตั้งแต่ระดับชั้น
ตรีโทเอก